สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยมาสอยหัวปีค่ะ ยืนตรงนี้ หัวปีมันอยู่ในคลอง ไม่ถนัดเดี๋ยวพี่ต้อยดึง ใช้ขอดึง หัวปีนี้ประโยชน์นะกล้วยน้ำว้าประโยชน์เยอะนะคะ ต้มก็ได้ ต้มข่าไก่ก็ได้ แกงก็ได้นะคะ ทอดก็ได้นะ ทอดหัวปีอร่อย เป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์นะคะ อุ้ยกระเด็นมาโดนพี่ต้อยเลย แรงแรงเดี๋ยวเดี๋ยวชูให้ดูชูให้ดู นี่ค่ะ หัวปีนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นดอกไม้มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวไปต้มจิ้มน้ำพริกค่ะน้ำพริกขี้กาอร่อย โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สอยหัวปีกัน สวัสดีค่ะ